สวัสดีครับวันนี้เพจกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับ ขอนำเสนอหนึ่งในสามสิบท่าเล่นกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับที่เล่นยากแต่นักตะกร้อรุ่นใหม่ทำได้นะครับแล้วทำได้หลายคนเลย นะครับนั่นก็คือลูกตบหลังด้วยฝ่าเท้านะครับตบหลัง ด้วยฝ่าเท้าเป็นท่าเล่นที่ยากแต่นักตะกร้อรุ่นใหม่ทำได้นะครับในอดีตเนี่ยคาดว่า ก็พอทำได้นะครับนักตะกร้อรุ่นเก่าๆน่าจะทำได้นะครับเตะเหมือนโค้งหลังธรรมดานะครับลูกพระรามเปล่าเนี่ยพระรามธรรมดาเนี่ยแหละแต่ใช้ฝ่าเท้าตบขึ้นไปเขาเรียกว่าตบหลังนะครับลูกตบหลังด้วยฝ่าเท้านะครับ ก็เคยทำสารคดีไป ตอนหนึ่งละเจ้าโจโจ้นะโจโจ้เด็กตรังเนี่ยเขาตบได้นะแม่นด้วยนะครับอันนี้เราก็เอามาเป็นหนึ่งในสามสิบท่าเล่นกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงนะครับที่มีใน สารบบของกีฬาไทยโบราณนะครับ ลูกตบหลังด้วยฝ่าเท้านะครับ เล่นไม่ยากนะครับตามตัวอย่างเลยนะครับ ตบหลังด้วยฝ่าเท้าธรรมดาเนี่ยยี่สิบคะแนนนะครับถ้าใส่บ่วงมือเนี่ยยี่สิบห้าคะแนนนะครับ คุณค่าของความเป็นไทย เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยดำรงไว้ให้ลูกหลานนะครับ กีฬาไทย มรดกไทย มรดกแผ่นดิน ตะกร้อลอดห่วง